ในสมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ เรามักจะจดจำวีรบุรุษผู้ทรงใช้พระแสงดาบสร้างอาณาจักร แต่มีพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้สร้างชาติด้วยการรบ แต่สร้างอารยธรรมด้วยปลายปากกา มีอำนาจอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้มาจากการบัญชาการทัพ แต่มาจากการร้อยเรียงถ้อยคำให้จับใจคน ช่องปลุกเสือในใจในวันนี้จะขอพาท่านไปปลุกเสือที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่พยัคฆ์แห่งสมรภูมิ แต่คือพยัคฆ์แห่งศิลปะ เสือที่ซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ในความอ่อนหวานของบทกวี เสือที่ซ่อนพลังไว้ในความงดงามของอักษรศิลป์ นี่คือเรื่องราวของสตรีผู้หนึ่ง ผู้ทรงใช้พรสวรรค์ทางกวี พิชิตหัวใจขององค์ราชัน และคือเรื่องราวของพระราชมารดา ผู้ทรงให้กำเนิดพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นี่คือชีวประวัติของเจ้าจอมมารดาแฟง หรือสมเด็จพระศรีสุลาลัย กวีเอกพระราชชนนีแห่งล้นเกล้ารัชกาลที่สามเรื่องราวของเราในวันนี้เริ่มต้นขึ้นในยุคที่กรุงรัตนโกสินทร์ยังคงเยาว์วัย แผ่นดินเพิ่งจะผ่านพ้นเปลวไฟแห่งสงครามมาหมาดๆในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งและกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่แห่งความสงบสุขและความรุ่งเรืองทางศิลปะ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งการสร้างชาติบ้านเมืองนั้น มีตระกูลขุนนางเก่าแก่ตระกูลหนึ่งที่มีบทบาทและอิทธิพลเคียงคู่กับราชวงศ์จักรีมาตั้งแต่แรกเริ่ม ตระกูลนั้นคือ ตระกูลบุนนาค ตระกูลบุนนาคสืบเชื้อสายมาจากเชคอมัดพ่อค้าชาวเปอร์เซียผู้เข้ามารับราชการในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ลูกหลานในตระกูลนี้ล้วนมีความสามารถและได้ถวายงานรับใช้แผ่นดินในตำแหน่งสำคัญสำคัญมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาคือเสาหลักคือกำลังสำคัญที่ช่วยค้ำจุนราชบัลลังก์และในตระกูลที่ยิ่งใหญ่นี้เองราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม ได้มีเด็กหญิงผู้หนึ่งถือกำเนิดขึ้น เด็กหญิงผู้มีนามว่าเรียม ท่านเรียมเป็นบุตรีของเจ้าพระยาพระคลังหนและท่านผู้หญิงนวล การเกิดมาในตระกูลบุนนาคทำให้ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านเรียมเพียบพร้อมด้วยทุกสิ่งและได้รับการศึกษาอบรมอย่างดีที่สุดตามแบบฉบับของกุลสตรีชั้นสูง แต่สิ่งที่ทำให้ท่านเรียมโดดเด่นไม่ใช่เพียงชาติกำเนิดหรือรูปโฉมที่งดงามหากแต่เป็นพรสวรรค์ที่สวรรค์ประทานมาให้ ท่านเป็นผู้มีความสามารถเป็นเลิศทางด้านอักษรศาสตร์และการประพันธ์ ท่านสามารถร้อยเรียงถ้อยคำให้กลายเป็นบทกลอนที่ไพเราะจับใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในยุคที่สตรีชั้นสูงส่วนใหญ่จะได้รับการศึกษาเพียงการบ้านการเรือน การที่ท่านเรียมมีความแตกฉานในเชิงกวี ถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา และเป็นที่ชื่นชมอย่างยิ่ง เมื่อถึงวัยอันควร ด้วยคุณสมบัติที่เพียบพร้อม ท่านเรียมจึงได้ถูกถวายตัวเข้าเป็นข้าราชการฝ่ายใน ฝ่ายใน หรือเขตพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวัง คือโลกอีกใบหนึ่ง โลกของผู้หญิงที่ถูกปกครองด้วยกฎเกณฑ์และราชประเพณีอันเคร่งครัด ที่นี่คือศูนย์รวมของเจ้านายฝ่ายใน พระสนมและนางข้าหลวงหลายร้อยหลายพันชีวิต มันคือสถานที่ที่งดงาม แต่ก็เต็มไปด้วยการแข่งขัน การแข่งขันเพื่อที่จะได้รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท และได้รับความโปรดปรานจากองค์พระประมุข ในช่วงเวลานั้น แผ่นดินได้เปลี่ยนผ่านจากรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง เข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง การขึ้นครองราชย์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สอง คือการเริ่มต้นยุคทองแห่งวรรณศิลป์ของกรุงรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริง พระองค์มิได้ทรงเป็นเพียงกษัตริย์นักปกครอง แต่ตรงเป็นราชันกวี ผู้มีพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะและวรรณกรรมอย่างหาที่เปรียบมิได้ ราชสำนักของพระองค์จึงไม่ได้คึกคักด้วยการวางแผนการรบ แต่กลับอบอวลด้วยการประชุมเหล่ากวี การต่อบทละคร และการรังสรรค์วรรณคดีชิ้นเอก และในราชสำนักที่เปี่ยมด้วยสุนทรียภาพเช่นนี้เอง ที่พรสวรรค์ของคุณเรียมได้มีโอกาสฉายแสงออกมาอย่างเต็มที่ ความสามารถในการประพันธ์บทกลอนของท่านได้ไปเข้าพระเนตรพระกรรณของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย การพบกันระหว่างราชันกวีและกุลสตรีกวี คือการพบกันของดวงวิญญาณที่เข้าใจในภาษาเดียวกัน ล้นเกล้ารัชกาลที่สองทรงโปรดปรานคุณเรียมเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงเพราะรูปโฉม แต่เพราะพระปรีชาสามารถที่ทัดเทียมกัน มีเรื่องเล่าขานกันว่า ในการประชุมเหล่ากวีเพื่อส่งพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องสำคัญครั้งสำคัญ เช่น บทละครในเรื่องอิเหนา ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ชิ้นเอกในรัชกาลที่สอง คุณเรียมก็มักจะได้รับโอกาสให้เข้าร่วมวงประชุมนั้นด้วย และหลายครั้งเมื่อบทกลอนตอนใดติดขัด หรือยังไม่เป็นที่พอพระราชหฤทัย คุณเรียมก็จะสามารถต่อบทหรือแก้ไขถ้อยคำให้มีความไพเราะและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระนางจึงไม่ได้เป็นเพียงนางสนมผู้คอยปรนนิบัติ แต่ทรงเป็นดังราชเลขานุการินีส่วนพระองค์ เป็นคู่คิดในงานวรรณศิลป์ เสือที่ซ่อนอยู่ในใจของพระนางในยามนั้น คือพยัคฆ์แห่งการสร้างสรรค์ คือสัญชาตญาณของศิลปินที่ปรารถนาจะรังสรรค์สิ่งที่งดงาม คือพลังแห่งถ้อยคำที่สามารถพิชิตได้แม้กระทั่งหัวใจขององค์ราชัน ด้วยความรักและความโปรดปรานที่ทรงมี ในเวลาต่อมา คุณเรียมจึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าจอมมารดาเรียม และเป็นหนึ่งในพระสนมเอกผู้มีอิทธิพลสูงสุดในฝ่ายใน ในบางแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์และวรรณคดี ได้มีการเรียกขานพระนามของพระนางในเชิงกวีว่า เจ้าจอมมารดาแฟง ซึ่งอาจจะเป็นพระนามที่ใช้กันในแวดวงของเหล่ากวีในยุคนั้น ชีวิตของเจ้าจอมมารดาเรียมดูเหมือนจะถึงจุดสูงสุดแล้ว พระนางได้ทรงใช้พรสวรรค์ของพระนางจนเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักขององค์พระประมุข แต่โชคชะตากำลังจะมอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะของพระนางไปตลอดกาล ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ เจ้าจอมมารดาเรียมได้ประสูติพระราชโอรสพระองค์แรก การประสูติในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะนำความปีติยินดีมาสู่ราชสำนัก แต่ยังการให้กำเนิดพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปในอนาคต และเป็นการเริ่มต้นบทบาทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระชนชีพของพระนาง บทบาทของพระราชชนนี คุณเรียม ธิดาแห่งตระกูลบุนนาค ผู้มีพรสวรรค์ทางกวี ได้ก้าวเข้าสู่ราชสำนักแห่งราชันกวี สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มิได้ทรงมองเห็นเพียงรูปโฉมอันงดงามของพระนาง แต่ทรงทอดพระเนตรเห็นเสือแห่งศิลปะที่ซ่อนอยู่ภายใน เสือที่สามารถพูดภาษาเดียวกันกับพระองค์ นั่นคือภาษาแห่งบทกลอน ยุคสมัยแห่งรัชกาลที่สอง คือยุคที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้พักจากเปลวไฟแห่งสงคราม และหันมาจุดคบเพลิงแห่งวัฒนธรรมให้สว่างไสว พระบรมมหาราชวังในรัชสมัยนี้จึงได้ไม่เป็นเพียงศูนย์กลางแห่งอำนาจการปกครอง แต่ได้กลายเป็นสภากวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค ณ ท้องพระโรงหรือพระที่นั่งส่วนพระองค์ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจะทรงโปรดเกล้าให้มีการประชุมเหล่ากวีเอกแห่งแผ่นดิน ทั้งเจ้านายและขุนนางผู้มีฝีปาก เช่น กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ พระราชโอรสของเจ้าจอมมารดาเรียม สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสและสุนทรภู่ บรรยากาศในที่ประชุมนั้นไม่ใช่การทำงานที่เคร่งเครียด แต่คือการเล่นอย่างมีศิลปะ คือการประชันฝีมือ การต่อบทกลอนสด การคิดค้นถ้อยคำที่ไพเราะและแปลกใหม่ เพื่อร่วมกันรังสรรค์วรรณคดีชิ้นเอกของชาติ และในบรรดากวีเอกที่เป็นบุรุษเพศทั้งหลายนั้น ก็มีสตรีอยู่ผู้หนึ่งที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เข้าร่วมวงประชุมอยู่เสมอ สตรีผู้นั้นคือเจ้าจอมมารดาเรียม หรือที่เรียกขานกันในหมู่กวีว่าเจ้าจอมมารดาแฟง พระนางทรงเป็นมากกว่าผู้ฟัง แต่ทรงเป็นผู้ร่วมสร้าง พระปรีชาสามารถของพระนางในการใช้ถ้อยคำและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในอารมณ์ของตัวละครทำให้ทรงสามารถถวายคำแนะนำหรือแม้กระทั่งทรงพระนิพนธ์แก้ไขต่อบทกลอนต่างๆได้อย่างเฉียบคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทรงพระราชนิพนธ์บทละครในเรื่องอิเหนา ซึ่งถือเป็นยอดแห่งวรรณคดีประเภทบทละครรำ มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในหลายๆตอนที่ต้องพรรณนาถึงความรู้สึกอันละเอียดอ่อนของตัวละครฝ่ายหญิง เช่น ความรัก ความหึงหวง ความน้อยเนื้อต่ำใจ ล้นเกล้ารัชกาลที่สองก็จะทรงมีพระราชดำรัสปรึกษาเจ้าจอมมารดาเรียม หรือโปรดให้พระนางเป็นผู้แต่งเติมถ้อยคำ เพื่อให้บทกลอนนั้นมีความสมจริงและกินใจยิ่งขึ้น ลองฟังบทกลอนตอนหนึ่งนะครับ ตอนที่บุษบากำลังตัดพ้อต่อว่าอิเหนา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นฝีพระโอษฐ์ของเจ้าจอมมารดาเรียม อันความรักของสตรีนี้ไซเมื่อรักแล้วก็รักสุดดวงใจ แต่เมื่อแค้นก็แค้นฝังลึกสุดจะหักห้าม ถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่กลับสะท้อนความรู้สึกซับซ้อนของผู้หญิงได้อย่างลึกซึ้ง นี่คือลายเซ็น คือเขี้ยวเล็บแห่งศิลปะของกวีเอกสตรีพระองค์นี้ เสือที่อยู่ในใจของพระนาง คือเสือแห่งการสร้างสรรค์ มันคือพยัคฆ์ที่ไม่ได้คำรามก้อง แต่คือพยัคฆ์ที่รู้จักถ่ายทอดพลังของตนเอง ผ่านความงาม ผ่านความอ่อนโยน และผ่านความลึกซึ้งของถ้อยคำ พลังของพระนางคือพลังเงียบที่สามารถสร้างอารยธรรม และตราตรึงอยู่ในหัวใจของผู้คนได้ ยาวนานยิ่งกว่าชัยชนะในสงครามใดๆ และในขณะที่พระนางกำลังรุ่งโรจน์ในฐานะกวีเอกแห่งราชสำนักนั้นเอง พระเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของสตรีก็ได้มาถึง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ เจ้าจอมมารดาเรียมได้ประสูติพระราชโอรส พระราชโอรสพระองค์นี้ทรงมีพระนามเมื่อแรกประสูติว่าพระองค์เจ้าทัพ การประสูติของพระองค์เจ้าทัพได้เปลี่ยนสถานะของเจ้าจอมมารดาเรียมไปตลอดกาล จากเจ้าจอมผู้เป็นที่โปรดปราน พระนางได้กลายเป็นเจ้าจอมมารดา ผู้เป็นพระราชชนนีของเจ้าฟ้าชาย พระองค์ใหญ่ที่สุดในรัชกาล ในสมัยนั้น พระโอรสที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาจะมียศเป็นพระองค์เจ้า อำนาจและบารมีของพระนางในฝ่ายในจึงมีความมั่นคงอย่างไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมได้ บัดนี้ภารกิจใหม่ของพระนางได้เริ่มต้นขึ้น นั่นคือการหล่อหลอมอนาคตของแผ่นดิน พระนางได้ทรงทุ่มเทพระสติปัญญาและความรักทั้งหมดให้กับการอบรมเลี้ยงดูพระองค์เจ้าทัพ พระราชโอรสพระองค์น้อย ได้ตกโตขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ดีที่สุด ทรงได้รับการปลูกฝังเรื่องสุนทรียภาพและวรรณศิลป์จากทั้งพระราชบิดาและพระราชมารดา และในขณะเดียวกันก็ทรงได้รับการศึกษาเรื่องการปกครองและการค้าขายจากเหล่าขุนนางผู้ใหญ่ในตระกูลบุนนาคซึ่งเป็นพระญาติของพระนาง พระองค์เจ้าทัพจึงทรงเจริญพระชันษาขึ้นมาเป็นเจ้าฟ้าชายที่มีคุณลักษณะพิเศษ ทรงมีสายพระเนตรที่เฉียบคมในด้านเศรษฐกิจทรงเข้าพระใจในเรื่องการค้ากับต่างชาติ การคลัง และการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่แตกต่างจากเจ้านายพระองค์อื่นๆ และจะเป็นคุณสมบัติที่จะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่ออนาคตของกรุงรัตนโกสินทร์ เสือแห่งการสร้างสรรค์ของพระนางได้ให้กำเนิดลูกเสือตัวใหม่ แต่ลูกเสือตัวนี้ไม่ได้มีเพียงเขี้ยวเล็บแห่งบทกวี หากแต่มีเขี้ยวเล็บแห่งการบริหารและการมองการไกลที่จะนำพาความมั่งคั่งมาสู่แผ่นดิน เจ้าจอมมารดาเรียมได้ส่งเฝ้ามองพระราชโอรสเจริญพระชันษาและสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์จนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระราชบิดาให้ทรงกำกับราชการในกรมท่าและได้รับการสถาปนาพระยศขึ้นเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ สำหรับผู้เป็นแม่แล้วไม่มีความสุขใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้เห็นความสำเร็จของลูก ยุคทองแห่งวรรณศิลป์ได้ดำเนินไปอย่างงดงาม ครอบครัวของพระนางเปี่ยมด้วยความสุขและความหวัง ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่กงล้อแห่งกาลเวลาไม่เคยหยุดหมุน สุขภาพพลานามัยของราชันกวีเริ่มเสื่อมถอยลง และม่านหมอกแห่งความไม่แน่นอนทางการเมืองก็กำลังจะค่อยๆก่อตัวขึ้นที่ขอบฟ้า บทบาทของเจ้าจอมมารดาเรียมกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากกวีคู่ใจสู่พระราชชนนี และในไม่ช้าพระนางก็กำลังจะได้ก้าวเข้าสู่บทบาทที่สูงที่สุดที่จะจารึกพระนามของพระนางไว้คู่กับแผ่นดิน บทบาทของพระราชชนนีของพระเจ้าแผ่นดิน ยุคทองแห่งวรรณศิลป์อันรุ่งโรจน์ได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาพลบค่ำในปีพุทธศักราช สองพันสา ร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ราชันกวีผู้ยิ่งใหญ่ได้เสด็จสวรรคต การสิ้นสุดรัชสมัยได้นำมาซึ่งความโศกเศร้าอาลัย และในขณะเดียวกันก็ได้นำมาซึ่งสุญญากาศทางการเมืองครั้งสำคัญ ตามกฎมนเทียนระบาลและราชประเพณีแล้วนั้น ตำแหน่งรัชทายาทควรจะตกเป็นของพระราชโอรสที่ประสูติแต่สมเด็จพระบรมราชินี ซึ่งในขณะนั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ ต่อมาคือล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ พระราชโอรสในสมเด็จพระศรีสุริเยนสาบรมราชินี แต่ทว่าในขณะที่ล้นเกล้ารัชกาลที่สองเสด็จสวรรคตนั้น เจ้าฟ้ามงกุฎยังทรงมีพระชนมพรรษาเพียง ยี่สิบ พรรษา และกำลังทรงผนวดเป็นพระภิกษุอยู่ แม้จะทรงมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์โดยชอบธรรม แต่ก็ยังทรงพระเยาว์และยังขาดประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ในทางกลับกันยังมีเจ้าฟ้าชายอีกพระองค์หนึ่งที่มีความพร้อมมากกว่าในทุกๆด้าน พระองค์นั้นคือ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ พระองค์เจ้าทัพ พระราชโอรสในเจ้าจอมมารดาเรียม แม้จะประสูติจากเจ้าจอมมารดาซึ่งมีพระยศรองลงมาจากพระราชินี แต่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงมีพระชนมพรรษาที่สูงกว่า สามสิบเจ็ด พรรษา และที่สำคัญที่สุด พระองค์ได้ทรงพิสูจน์ฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว ตลอดรัชสมัยของพระราชบิดา พระองค์ได้ทรงช่วยราชการแผ่นดินในตำแหน่งสำคัญสำคัญมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรมท่า ซึ่งดูแลเรื่องการคลังและการค้าขายกับต่างประเทศ พระองค์ได้ทรงแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการหาเงินเข้าท้องพระคลัง จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระราชบิดา และเป็นที่ยอมรับนับถือของเหล่าขุนนางผู้ใหญ่ ณช่วงเวลาที่แผ่นดินต้องการผู้นำที่เข้มแข็งและมีประสบการณ์ เพื่อนำพาประเทศให้รอดพ้นจากภัยคุกคามของลัทธิล่าอาณานิคมที่กำลังคืบคลานเข้ามา เหล่าเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่นำโดยเจ้าพระยาพระคลังดิษบุนนาค และขุนนางผู้ใหญ่ในตระกูลบุนนาค ซึ่งเป็นเครือญาติและเป็นกำลังสำคัญของเจ้าจอมมารดาเรียม ก็ได้ร่วมประชุมปรึกษาหารือกัน และที่ประชุมก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ที่จะกราบบังคมทูลอัญเชิญกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ให้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ การตัดสินใจในครั้งนั้นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ เป็นการเลือกความสามารถและความมั่นคงของแผ่นดินมาก่อนลำดับพระยศตามราชประเพณี เจ้าฟ้ามงกุฎเมื่อทรงทราบถึงมติของที่ประชุม ก็ทรงมีพระปรีชายอมรับ และทรงเลือกที่จะดำรงอยู่ในสมณเพศต่อไป เพื่อศึกษาพระธรรมและรอคอยเวลาที่เหมาะสม และในที่สุด กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์พระองค์เจ้าทัพ ลูกเสือที่เจ้าจอมมารดาเรียมได้ทรงฟูมฟักมากับพระหัตถ์ก็ได้เสด็จขึ้นปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามแห่งราชวงศ์จักรี ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สำหรับเจ้าจอมมารดาเรียมแล้ว วินาทีนั้นคือวินาทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระชนชีพ จากธิดาขุนนาง สู่เจ้าจอมกวี สู่เจ้าจอมมารดา และบัดนี้พระนางได้ทรงก้าวขึ้นสู่สถานะที่สูงสุดที่สตรีสามัญชนคนหนึ่งจะพึงไปถึงได้ สถานะของพระราชชนนีของพระเจ้าแผ่นดิน ทันทีที่เสด็จขึ้นครองราชย์ล้นเกล้ารัชกาลที่สามผู้ทรงมีความกตัญญูอย่างสูงยิ่ง ก็ได้ทรงสถาปนาพระราชมารดาขึ้นสู่ตำแหน่งที่สมพระเกียรติที่สุด ทรงเฉลิมพระนามพระราชมารดาขึ้นเป็น กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย และทรงมีสถานะเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลูกเสือบัดนี้ได้กลายเป็นพญาราชสีห์ผู้ครองแผ่นดิน และเสือแห่งการสร้างสรรค์ที่เคยซ่อนพลังเงียบไว้ ก็ได้สำแดงเดชออกมาอย่างเต็มภาคภูมิ ผ่านความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพระราชโอรส พลังเงียบได้กลายเป็นอำนาจที่แท้จริง กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัยได้ทรงย้ายที่ประทับจากพระตำหนักเดิมมาประทับณพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ซึ่งได้รับการบูรณะและตกแต่งอย่างงดงามสมพระเกียรติ พระองค์ทรงเป็นผู้ใหญ่สูงสุดแห่งแผ่นดิน เป็นที่เคารพสักการะของพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริวารทั้งปวง แม้จะมิได้ทรงก้าวก่ายราชการบ้านเมือง แต่บารมีและอิทธิพลของพระองค์นั้นแผ่ไพศาลอยู่เหนือทุกสิ่ง พระชนชีพของพระนางได้เดินทางมาถึงบทที่สงบและทรงเกียรติที่สุดแล้ว บัดนี้พระนางกำลังจะทรงใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการสร้างมรดกชิ้นสุดท้ายที่จะจารึกพระนามของพระนามไว้คู่กับพระพุทธศาสนาและแผ่นดินสยามตลอดไป เมื่อพญาราชสีห์ได้ขึ้นครองพงไพรแล้ว พยัคฆ์เฒ่าผู้ให้กำเนิดก็จะสละจากทางโลกแล้วหันหน้าเข้าสู่ความสงบเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้าย ในฐานะสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย เจ้าจอมมารดาเรียม ได้ทรงใช้พระชนมชีพในบั้นปลายไปกับการบำเพ็ญพระราชกุศลอย่างเต็มที่ พระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะผู้มีพระราชศรัทธาอย่างลึกซึ้ง และได้ทรงอุทิศพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมหาศาลในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ผลงานชิ้นเอกที่เปรียบเสมือนอนุสรณ์แห่งพระราชศรัทธาของพระองค์และพระราชโอรส คือการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดราชโอรสารามราชวราราม วัดราชโอรสาราม หรือวัดจอมทองเดิม เป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ก่อนที่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์จะเสด็จขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์เคยทรงยกทัพไปสกัดทัพพม่าที่กาญจนบุรี และได้ทรงหยุดพักทัพ และประกอบพิธีเบิกโขลนทวารตามตำราพิชัยสงครามที่วัดแห่งนี้ พร้อมทั้งทรงตั้งสัจจาภิฐานว่า หากเสด็จกลับมาโดยได้รับชัยชนะ จะทรงกลับมาบูรณะวัดนี้ให้งดงาม และเมื่อได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ล้นเกล้ารัชกาลที่สามก็มิได้ทรงลืมคำปฏิญาณ พระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจอมทองครั้งใหญ่ และได้ทรงสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมขึ้นใหม่ โดยผสมผสานศิลปะจีนเข้ากับศิลปะไทยได้อย่างงดงามและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสะท้อนถึงยุคสมัยแห่งการค้าขายกับจีนที่รุ่งเรืองอย่างยิ่ง เมื่อการบูรณะเสร็จสิ้น พระองค์ได้ทรงยกวัดนี้ขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชโอรสาราม ซึ่งหมายถึงวัดอันเป็นที่รักของพระราชโอรส เพื่อการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์เอง และที่สำคัญที่สุดคือการถวายเป็นพระราชกุศล แด่กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย พระบรมราชชนนี วัดราชโอรสารามจึงเปรียบเสมือนจดหมายรักและเครื่องบูชาคุณที่พระราชโอรสทรงมีต่อพระราชมารดา และยังคงตั้งตระหง่านเป็นพุทธสถานอันงดงามมาจนถึงทุกวันนี้ กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัยเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่สาม พระราชโอรสของพระองค์เอง สิริพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษา งานพระเมรุมาตรได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ เป็นการส่งเสด็จพระราชชนนีศรีแผ่นดินสู่สวรรคาลัย การเดินทางของธิดาแห่งตระกูลบุนนาคได้สิ้นสุดแล้ว แต่มรดกที่พระนางได้ส่งทิ้งไว้ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติอย่างไม่มีวันลบเลือน มรดกประการแรกคือพระราชโอรสผู้ยิ่งใหญ่ พระนางคือพระราชชนนีของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้ทรงนำพาประเทศไปสู่ยุคทองแห่งการค้า ทรงทำให้ท้องพระคลังเต็มไปด้วยเงินถุงแดง ซึ่งได้กลายเป็นทุนสำรองที่ช่วยรักษาเอกราชของชาติไว้ในยุคต่อมา และยังทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงสร้างและบูรณะวัดวาอารามไว้มากมาย มรดกประการที่สองคือมรดกทางวรรณศิลป์ แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่เรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาถึงพระปรีชาสามารถทางกวีของพระนาง และการมีส่วนร่วมในการส่งพระราชนิพนธ์วรรณคดีชิ้นเอกในรัชกาลที่สองก็ได้ทำให้พระนามเจ้าจอมมารดาแฟงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วรรณคดีไทยในฐานะกวีเอกสตรีผู้หาได้ยากยิ่ง และมรดกประการสุดท้ายคือสัญลักษณ์แห่งพลังเงียบ พระราชประวัติของพระนางคือบทพิสูจน์ถึงอิทธิพลของสตรีฝ่ายใน และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างราชวงศ์จักรีกับตระกูลบุนนาค พระนางคือสัญลักษณ์ของพลังที่นุ่มนวลที่สามารถสร้างสรรค์ศิลปะและหล่อหลอมผู้นำจนสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของชาติได้ ครับ และนี่คือบทสรุปของเรื่องราว กวีเอกแห่งแผ่นดิน เจ้าจอมมารดาแฟง หรือกรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย เรื่องราวของพระนางคือการปลุกเสือในใจในรูปแบบของศิลปิน คือการแสดงให้เห็นว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่พลังที่ส่งเสียงดังที่สุด เสือที่น่าเกรงขามที่สุด อาจไม่ใช่เสือที่คำรามก้องป่า แต่คือพยัคฆ์ที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน สง่างาม และตรงพลังจากภายใน พลังแห่งถ้อยคำ พลังแห่งศิลปะ และพลังแห่งการเป็นแม่ผู้สร้าง คือพลังเงียบที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ และหล่อหลอมอนาคตของชาติได้ ยิ่งใหญ่ไม่แพ้คมดาบเล่มใด สวัสดีครับ